นี่นะครับมาดูนะวิธีการก็คือนะครับ ตัวนี้นะครับผมนะ เสียบอย่างนี้เลยนะครับ เสียบตรงนี้สองตัวนะครับนะ แล้วก็สายนี่นะครับผมเส้นหนึ่งนะครับกับกล้องซ้ายขวาตัดออกทั้งสองเส้นเลยนะพี่นะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับ ผมตัดออกนะครับทั้งนี่ครับตัดให้เป็นอย่างนี้เลยนะครับนะเพื่อสลับกล้องซ้ายขวาแล้วก็เส้นถอยขึ้นนะครับ แล้วก็อ่าตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้นะ นี่ครับต้องทำอย่างนี้นะครับ ไม่อย่างนั้นใช้งานกล้องถอยไม่ได้นะ นี่นะครับ ปอกตรงนี้ออกนะครับ ปอกนิดเดียวนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ผมนี่เป็นแบบนี้นะครับ เรามาพันจ้ำไว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ พันไว้นะครับ ให้เรียบร้อย นะครับ แบบนี้เลย เพื่อให้มันง่ายนะพี่นะต่อการ ต่อการติดตั้งครับ ผมพันแบบนี้ไว้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเหลือเป็นสองเส้นตรงนี้นะครับดำแดงนะครับนะครับสองเส้นตรงนี้นะครับดำแดงตรงที่เหลืองนี้นะที่ไปต่อกับไฟถอยนะครับสายสีแดงบวกสายสีดำเป็นกาวของตัวถังนะพี่นะนะครับ ผมตามนั้นเลยครับผมขอบคุณครับ นะครับ แล้วก็ตัวนะครับตัวกล้องนะครับมาปุ๊บนะครับ สายสีแดงที่เป็นติ่งสีแดงนี่นะครับผมนะอย่าลืมต่อไฟถอยด้านหลังมาเมื่อกี้นะครับนะมาเข้าที่สายเขียนว่า back นะครับ back นะครับบางรุ่นเขียนว่า back บางรุ่นเขียนว่า reverse บางรุ่นก็แล้วแต่นะครับสายของปลั๊กเข้าจอนะครับบางรุ่นสีชมพูบางรุ่นสีน้ำตาลนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับวิธีการให้ไล่นะครับพี่จะไล่ดูเลยนะครับว่ามาเข้าตำแหน่ง pin ถูกหรือเปล่านะครับตำแหน่ง pin นะครับผมพี่ไล่นะสีดำสีแดงแล้วก็ pin ติดกับสีแดงนะครับพี่จะเป็นสีน้ำตาลก็ได้สีชมพูก็ได้พี่นะถ้าเป็นสีน้ำตาลนะครับผมต้องเอาติดกับสีแดงเท่านั้นพี่นะ ติดกับสีแดงนะครับรุ่นนี้นะครับปลั๊กทำมาเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ไล่ไปเลยครับสีน้ำตาลปุ๊บจะต้องเขียนว่า back ด้วยนะพี่นะจะตรงสายนะเขียนว่า back หรือว่า reverse นะครับก็คือตัวนี้เป็นสัญญาณไฟถอยครับพี่ครับ ก็ตัวสัญญาณภาพนะครับเข้าเป็นปลั๊กเดี่ยวๆตรงนี้นะครับเป็นปลั๊กเดี่ยวๆนะครับนะปลั๊กตรงนี้นะครับเป็นปลั๊กเดี่ยวๆนี่คือสัญญาณภาพ ต่อเข้ากันแบบนี้นะครับนะ ต่อเข้ากันแบบนี้เลยนะครับนะสัญญาณภาพนี่คือนี่ครับผมนี่สัญญาณภาพจะเข้าปลั๊กตรงนี้ครับเป็นปลั๊กเดี่ยวแบบนี้นะนะครับผมนะนี่สัญญาณกล้องถอยครับผมครับ